พี่ๆเคยเชื่อไหมครับว่าผลไม้ที่เราคิดว่าดีต่อสุขภาพมาตลอดชีวิต จริงๆ แล้วอาจกลายเป็นกับดักเงียบที่ซ่อนอยู่ในจานอาหารทุกวัน สำหรับคนวัยเกิน 60 ปี สิ่งที่ดูเหมือนธรรมดา แค่ชิ้นเล็กๆ ก็อาจเปลี่ยนจากความหวานสดชื่น เป็นอันตรายต่อสมองและหัวใจได้ทันที หลายท่านกินกล้วย เพราะคิดว่ามีโพแทสเซียมดีต่อหัวใจ กินองุ่นเพราะหวานอร่อยสดชื่น กินสับปะรดเพราะเชื่อว่าช่วยย่อย แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในผลไม้เหล่านี้คืออะไรครับ ระดับน้ำตาลที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว สารบางชนิดที่ขัดขวางการทำงานของยา หรือแม้แต่ความเป็นกรดที่กระทบหลอดเลือดสมองโดยตรง ผมอยากชวนพี่ๆลองคิดดูว่า ถ้าผลไม้ที่เรารักและกินมาตลอด กลับเป็นตัวการที่เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองโดยที่เราไม่รู้ตัวจริงๆแล้ว เราจะยังกล้ากินแบบเดิมอยู่หรือเปล่า วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านสมองและระบบประสาท ที่ดูแลผู้ป่วยสูงวัยมานับไม่ถ้วน คุณหมอจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมผลไม้ที่ดูธรรมดา ถึงกลายเป็นภัยเงียบ ได้สำหรับร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปตามอายุ
สวัสดีครับ พออายุเกิน 60 ปี ร่างกายจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไตทำงานช้าลง หลอดเลือดเปราะบางขึ้น ตับก็จัดการยาที่เรากินได้ช้าลง พอรวมกันแล้ว หมายความว่า สิ่งที่เราเคยกินได้สบายๆ ในวัยหนุ่มสาว ตอนนี้อาจกลายเป็นความเสี่ยงโดยไม่รู้ตัว
แสดงว่าผลไม้ที่เคยเป็นเพื่อนสุขภาพ กลับอาจกลายเป็นศัตรูของสมองและหัวใจได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผมเจอคนไข้หลายคนที่ตั้งใจจะดูแลสุขภาพ แต่พอมากินผลไม้ผิดเวลาหรือกินมากเกินไป โดยเฉพาะก็กินร่วมกับยาที่ใช้รักษาโรคเรื้อรัง ผลกลับตรงกันข้าม บางรายเกิดลิ่มเลือดในสมอง บางรายความดันตกกระทันหัน จนต้องนอนโรงพยาบาล
ดังนั้นสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้วันนี้ ไม่ใช่เพื่อให้กลัวผลไม้ แต่เพื่อให้เข้าใจร่างกายตัวเอง และกินอย่างถูกวิธี เพื่อปกป้องสมองและหัวใจให้อยู่กับเราไปนานๆ
ถูกต้องครับ เพราะความรู้ที่ถูกต้องสามารถช่วยป้องกันเหตุร้ายที่ไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าได้
พี่ๆ หลายท่านอาจเคยเชื่อว่ากล้วย เป็นผลไม้ที่ปลอดภัยที่สุด กินง่าย ย่อยง่าย และมีประโยชน์ต่อหัวใจ หลายบ้านถึงกับมีกล้วยติดครัวทุกวัน แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือสำหรับคนวัยเกิน 60 ปี กล้วยอาจไม่ได้เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์อย่างที่เราคิด หากกินผิดเวลา หรือกินมากเกินไป ความหวานและโพแทสเซียมสูงในกล้วย อาจกลายเป็นตัวจุดประกายให้เกิดลิ่มเลือดในสมองได้โดยไม่รู้ตัว
ใช่ครับ กล้วยมีโพแทสเซียมสูงมาก ซึ่งในวัยหนุ่มสาว ไตกำจัดส่วนเกินได้เร็ว แต่พออายุเพิ่มขึ้น ไตจะทำงานช้าลง เลือดจึงสะสมโพแทสเซียมมากกว่าที่ควร ยิ่งถ้าพี่ๆทานยาความดันหรือยาขับปัสสาวะอยู่ด้วย ความเสี่ยงยิ่งสูงขึ้น เพราะตัวยาจะทำให้ร่างกายเก็บโพแทสเซียมไว้มากกว่าเดิม เมื่อระดับโพแทสเซียมในเลือดสูงเกิน หัวใจจะเต้นผิดจังหวะ หลอดเลือดหดตัว และเลือดข้นหนืดขึ้น จนลิ่มเลือดก่อตัวได้ง่าย
แปลว่า แค่ผลไม้ที่ดูธรรมดาอย่างกล้วย ถ้ากินพร้อมยา หรือกินในช่วงเวลาที่ร่างกายอ่อนแอ เช่น ตอนกลางคืน ก็อาจสร้างเงื่อนไขที่อันตรายต่อสมองทันที โดยไม่มีสัญญาณเตือนใช่ไหมครับ หลายคนอาจคิดว่าการกินกล้วยทุกเช้า หรือก่อนนอน เป็นนิสัยที่ดี แต่จริงๆ แล้วอาจเป็นกับดักที่พาเราเข้าโรงพยาบาล โดยไม่รู้ตัวได้เลยนะครับ
ถูกต้องครับ ผมเคยเจอคนไข้หลายรายที่ตั้งใจจะดูแลสุขภาพ เขากินกล้วย2ลูกทุกวันคู่กับยาความดัน ผลคือโพแทสเซียมสะสมจนหัวใจเต้นผิดปกติ แล้วลิ่มเลือดก็อุดตันสมองในตอนนอนหลับ โดยที่เจ้าตัวไม่เคยสงสัยเลยว่าสาเหตุอยู่ใกล้ตัวขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าอยากกินจริงๆ ควรกินเพียงครึ่งลูกตอนเช้า และกินร่วมกับโปรตีนอย่างโยเกิร์ตกรีก หรือถั่ว เพื่อชะลอการดูดซึม สิ่งสำคัญคือห้ามกินตอนกลางคืนเด็ดขาด และควรปรึกษาแพทย์เสมอ เกี่ยวกับการกินอาหารที่มีโพแทสเซียมสูง ควบคู่กับยาที่ใช้อยู่
องุ่นเป็นผลไม้ที่หลายบ้านคุ้นเคย เห็นว่าเป็นของว่างที่สดชื่น หวานฉ่ำ และมักจะอยู่ในจานผลไม้บนโต๊ะครอบครัว หลายคนยังคิดว่าเป็นผลไม้สำหรับคนรักสุขภาพ เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระ แต่สำหรับคนวัยเกิน 60 ปี องุ่นกลับอาจเป็นเหมือนระเบิดน้ำตาลขนาดเล็ก ที่พร้อมจะจุดไฟในเส้นเลือดได้ทุกเมื่อ ความจริงที่น่ากังวลคือ องุ่นเม็ดเล็ก ๆ เพียงกำมือเดียว สามารถส่งปริมาณกลูโคสและฟรุกโตสเข้าสู่ร่างกายได้มากเกินไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่หลายคนมองไม่เห็น
ในวัยสูงอายุ ร่างกายจัดการกับน้ำตาลได้ไม่เหมือนเดิม อินซูลินตอบสนองช้าลง หลอดเลือดก็เปราะบางกว่าเดิม เมื่อน้ำตาลพุ่งสูงอย่างรวดเร็ว จะไม่เพียงแต่ทำให้ตับอ่อนทำงานหนักขึ้น แต่ยังทำให้ผนังหลอดเลือดอักเสบ และแข็งตัวอย่างช้าๆ การอักเสบเล็กๆ ที่เกิดซ้ำทุกวัน เป็นเหมือนไฟที่ค่อยๆ เผาเส้นเลือด และสุดท้ายก็ทำให้เกิดรอยฉีกขนาดเล็ก ซึ่งเป็นจุดที่ลิ่มเลือดก่อตัวได้ง่ายมากขึ้น
แค่เพราะอยากกินองุ่นหวานๆสักถ้วย บางครั้งก็อาจเปิดประตูให้โรคหลอดเลือดสมองเข้ามาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัว หลายคนกินตอนท้องว่าง กินทั้งชามโดยไม่ได้คิดว่าร่างกายวัยนี้ไม่สามารถรองรับน้ำตาลพุ่งขึ้นลงได้เหมือนเดิม แล้วความเสียหายก็สะสมแบบเงียบๆ วันแล้ววันเล่า
สิ่งที่ผมอยากเน้นก็คือ ถ้าพี่ๆยังอยากกินองุ่น ควรลดปริมาณลงมาก กินเพียงกำมือเล็กๆ และต้องกินคู่กับโปรตีน เช่น ถั่ว หรือชีส เพื่อช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล อย่ากินตอนท้องว่าง และอย่ากินตอนกลางคืนโดยเด็ดขาด เพราะเป็นช่วงที่เลือดข้น และการไหลเวียนช้าลง นอกจากนี้ คนที่เป็นเบาหวาน หรือกำลังทานยาความดัน ต้องปรึกษาแพทย์ก่อน เพราะสำหรับบางคนองุ่นอาจไม่ใช่ของว่างที่ปลอดภัยอีกต่อไป
สับปะรดเป็นผลไม้ที่หลายคนชอบกินหลังมื้อเย็น คิดว่าเบา ไม่อ้วน และช่วยย่อยอาหาร รสชาติหวานอมเปรี้ยวทำให้รู้สึกสดชื่นเหมือนแดดอุ่นๆ ในเขตร้อน แต่สิ่งที่หลายท่านไม่เคยรู้ก็คือสำหรับร่างกายวัยเกิน 60 ปี สับปะรดอาจไม่ใช่ขนมหวานที่ปลอดภัยอย่างที่คิด ตรงกันข้าม มันอาจสร้างเงื่อนไขเสี่ยงต่อเส้นเลือดสมองตอนนอนหลับได้อย่างเงียบ
สับปะรดมีเอนไซม์ชื่อโบรมิเลน ซึ่งถ้ากินน้อยๆ อาจช่วยเรื่องการย่อย แต่ถ้ากินมากหรือกินร่วมกับยาละลายลิ่มเลือด หรือยาลดความดัน เอนไซม์นี้สามารถทำให้เลือดบางเกินไป จนเกิดความไม่สมดุลในการแข็งตัวของเลือด และเสี่ยงทั้งภาวะเลือดออก หรือการสร้างลิ่มเลือดโดยไม่คาดคิด นอกจากนี้ สับปะรดยังมีน้ำตาลสูง ถ้ากินตอนกลางคืน น้ำตาลจะสะสมในกระแสเลือด โดยที่ร่างกายไม่ได้ใช้พลังงาน ทำให้หลอดเลือดเครียดและอักเสบตอนที่เราหลับอยู่
ฟังดูแล้วเหมือนผลไม้ชิ้นเล็กๆ แต่แฝงไปด้วยหลายปัจจัยเสี่ยง ทั้งน้ำตาล กรด และเอนไซม์ที่ซ่อนอยู่ในเนื้อสับปะรด หลายคนกินทุกคืนแทนขนมหวาน ไม่เคยรู้เลยว่า กรดในสับปะรดสามารถกระตุ้นกรดไหลย้อนแบบเงียบๆทำให้ช่วงนอนหายใจไม่เต็มที่ สมองขาดออกซิเจน และเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองในตอนเช้า
ดังนั้นถ้าพี่ๆอยากกินสับปะรดจริงๆ ควรกินตอนกลางวันเท่านั้น และกินเพียงปริมาณเล็กน้อย อย่ากินตอนท้องว่าง และห้ามกินก่อนนอนเด็ดขาด ที่สำคัญคือ ถ้าใช้ยาละลายลิ่มเลือด หรือยาลดความดัน ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ เพราะร่างกายที่เปลี่ยนไปตามวัย ไม่สามารถรับความเสี่ยงซ่อนเร้นเหล่านี้ได้อีกแล้ว
แตงโมเป็นผลไม้ที่หลายคนเชื่อว่าดีต่อสุขภาพ เพราะมีน้ำมาก กินแล้วสดชื่น โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อน หลายบ้านนิยมกินแตงโมตอนเย็น หลังทำสวน หรือหลังกลับจากทำกิจกรรมกลางแจ้ง คิดว่าเป็นการเติมน้ำให้ร่างกาย แต่สำหรับคนวัยเกิน 60 ปี แตงโมอาจไม่ใช่แหล่งน้ำที่ปลอดภัยอย่างที่เข้าใจ
ตรงกันข้าม มันอาจทำให้ร่างกายขาดน้ำตอนกลางคืน และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของลิ่มเลือดได้โดยไม่รู้ตัว
แม้แตงโมจะมีน้ำมาก แต่จริงๆ แล้วมีฤทธิ์เหมือนยาขับปัสสาวะ กินแล้วร่างกายจะขับน้ำออกบ่อยขึ้น สำหรับวัยหนุ่มสาวอาจไม่เป็นปัญหา แต่พออายุมากขึ้น โดยเฉพาะคนที่ทานยาขับปัสสาวะ หรือยาลดความดันอยู่แล้ว ร่างกายจะเสียสมดุลของน้ำมากเกินไป การปัสสาวะช่วงกลางคืนทำให้เลือดเข้มข้นขึ้น เหมือนน้ำเชื่อมที่ไหลช้าในหลอดแคบๆ เมื่อเลือดหนืดและไหลช้า โอกาสที่ลิ่มเลือดจะก่อตัวก็เพิ่มขึ้น
หลายคนอาจเคยรู้สึกว่าตื่นเช้ามาแล้วเวียนหัว ปากแห้ง หรือเดินแล้วเซเล็กน้อย อาการเหล่านี้หลายครั้งถูกมองข้ามว่าเป็นเรื่องเล็ก แต่จริงๆ แล้วอาจเป็นสัญญาณเตือนว่า ร่างกายกำลังขาดน้ำในตอนกลางคืน และเลือดข้นกว่าปกติ ซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมอง
หลายคนอาจเคยรู้สึกว่าตื่นเช้ามาแล้วเวียนหัว ปากแห้ง หรือเดินแล้วเสเล็กน้อย อาการเหล่านี้หลายครั้งถูกมองข้ามเป็นเรื่องเล็ก แต่จริงๆ แล้วอาจเป็นสัญญาณเตือนว่า ร่างกายกำลังขาดน้ำในตอนกลางคืน และเลือดข้นกว่าปกติ ซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมอง ส้มถือเป็นผลไม้คู่ครัว คนไทยหลายบ้านนิยมดื่มน้ำส้มคั้นตอนเช้า หรือหั่นส้มใส่จานเสิร์ฟหลังอาหาร ด้วยภาพจำว่าส้มอุดมไปด้วยวิตามินซี ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน และทำให้ร่างกายสดชื่น แต่สิ่งที่หลายท่านไม่เคยรู้ก็คือ ส้มอาจซ่อนอันตรายสำหรับผู้สูงวัยที่ทานยาลดความดัน ยาลดไขมัน หรือยาละลายลิ่มเลือดอยู่ทุกวัน การกินส้มพร้อมยาเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะสารธรรมชาติในส้มสามารถยับยั้งเอนไซม์ในตับที่ทำหน้าที่ย่อยยาได้โดยตรง เมื่อเอนไซม์ทำงานได้ไม่เต็มที่ ร่างกายอาจเก็บยามากเกินไปจนเกิดพิษ หรือในบางกรณี ร่างกายกำจัดยาออกเร็วเกินไป จนยาไม่ได้ผล ทั้งสองอย่างล้วนเป็นอันตราย ตัวอย่างเช่น คนที่กินยาลดไขมัน หรือยาลดความดัน ร่วมกับน้ำส้มคั้นทุกเช้า ยาจะสะสมในเลือดมากขึ้นทำให้ความดันตกลงอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นผิดจังหวะ และเส้นเลือดในสมองอาจอุดตันได้โดยไม่รู้ตัว นั่นหมายความว่า สิ่งที่เราคิดว่าเป็นแก้วสุขภาพอย่างน้ำส้ม อาจกลายเป็นแก้วอันตรายสำหรับร่างกายที่เปราะบางในวัยนี้ หลายคนดื่มน้ำส้มเพื่อเสริมวิตามินซี แต่กลับได้ผลข้างเคียงที่ทำให้ร่างกายเสียสมดุล และสร้างเงื่อนไขให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองในที่สุด ถ้าพี่ๆยังอยากทานส้ม สามารถทานได้ในปริมาณเล็กน้อย และควรทานให้ห่างจากช่วงเวลาที่กินยา ไม่ควรดื่มน้ำส้มคั้นแก้วใหญ่ทุกวันโดยไม่ปรึกษาแพทย์ และถ้าจะเลือกส้ม ควรเลือกพันธุ์ที่รสไม่จัด หรือกินเป็นชิ้นเล็กๆ มากกว่าการคั้นดื่มทั้งแก้ว เพราะในวัยเกิน 60 ปี สิ่งเล็กน้อยอย่างการกินส้มทุกเช้า อาจเป็นตัวเร่งที่ทำให้ยาสะสม และพาเราเข้าสู่ภาวะอันตรายได้โดยไม่รู้ตัว แอปเปิลเป็นผลไม้ที่หลายคนยกให้เป็นสัญลักษณ์ของสุขภาพ คำพูดที่ว่ากินแอปเปิลวันละลูก หมอก็ไม่ต้องมาเยี่ยม เหมือนจะทำให้เรามั่นใจว่าผลไม้นี้ปลอดภัยที่สุด หลายโรงพยาบาลยังแจกแอปเปิลให้ผู้ป่วย หลายครอบครัวใส่ไว้ในกล่องอาหารกลางวันให้ลูกหลาน แต่สำหรับคนวัยเกิน 60 ปี เรื่องจริงกลับซับซ้อนกว่านั้นมาก เพราะแอปเปิลพันธุ์ที่หวานจัด เช่น ฟูจิ ฮันนี่คริสป์ หรือกาล่า อาจกลายเป็นกับดักน้ำตาลที่ทำให้หลอดเลือดสมองเสื่อมลงอย่างเงียบๆ ร่างกายผู้สูงวัยไม่สามารถจัดการกับน้ำตาลที่พุ่งขึ้นลงรวดเร็วได้เหมือนตอนหนุ่มสาว เมื่อกินแอปเปิลหวานๆเข้าไป น้ำตาลในเลือดจะพุ่งสูง อินซูลินถูกหลั่งออกมาอย่างรวดเร็ว จากนั้นไม่นานระดับน้ำตาลก็ตกลงทันที การขึ้นลงแบบรวดเร็วนี้ไม่ใช่เพียงทำให้รู้สึกหมดแรง แต่ยังทำให้หลอดเลือดหดตัว เกิดการอักเสบเล็กๆ ในผนังหลอดเลือด และเมื่อสิ่งนี้เกิดซ้ำๆทุกวัน จะกลายเป็นรอยฉีกเล็กๆ ที่เป็นจุดเริ่มต้นให้ลิ่มเลือดก่อตัวได้ง่ายมาก
หลายคนเชื่อว่าการกินผลไม้แทนขนมคือทางเลือกที่ปลอดภัย แต่ถ้าเราเลือกผิด ผลลัพธ์อาจไม่ต่างจากการกินน้ำตาลก้อนใหญ่ทุกวันโดยไม่รู้ตัว สำหรับสมองที่เปราะบางในวัยนี้ การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยของน้ำตาล ก็อาจกลายเป็นชนวนให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ทันที ถ้าพี่ๆชอบแอปเปิลจริงๆ ควรเลือกพันธุ์ที่มีน้ำตาลต่ำ เช่น กริงนี่สมิธ ซึ่งมีสารโพลีฟีนอลที่ช่วยปกป้องสมอง และควรกินคู่กับโปรตีนหรือไขมันดี เช่นเนยถั่วหรือชีส เพื่อช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ห้ามกินแอปเปิลหวานจัดตอนท้องว่างหรือก่อนนอน เพราะร่างกายจะไม่สามารถรับมือกับการพุ่งของน้ำตาลได้อย่างปลอดภัยเหมือนวัยหนุ่มสาว การกินอย่างมีสติและเลือกให้ถูกชนิด จะทำให้แอปเปิลยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อสุขภาพในวัยนี้ได้ เชอร์รี่เป็นผลไม้สีแดงสวยที่หลายคนหลงรัก เพราะรสหวานอมเปรี้ยว และภาพลักษณ์ที่ดูหรูหรา หลายบทความสุขภาพยังยกให้เชอร์รี่เป็นซูเปอร์ฟู้ดที่ช่วยลดการอักเสบ บรรเทาอาการปวดข้อ และปกป้องหัวใจ จนผู้สูงวัยจำนวนไม่น้อย เลือกเชอร์รี่เป็นของหวานประจำมื้อเย็น แต่สิ่งที่มักไม่มีใครบอกก็คือ เชอร์รี่มีสารธรรมชาติที่ชื่อว่าซาลิไซเลตซึ่งมีฤทธิ์ทำให้เลือดบางคล้ายกับยาแอสไพริน และนั่นคือจุดอันตรายสำหรับคนที่กำลังใช้ยาละลายลิ่มเลือดอยู่แล้ว เวลาที่ร่างกายได้รับสารทำให้เลือดบางจากทั้งยาและอาหารพร้อมกัน เลือดจะบางเกินไป จนไม่สามารถแข็งตัวเมื่อจำเป็น หลอดเลือดที่เปราะบางในสมองจึงเสี่ยงต่อการแตกหรือรั่ว ที่เราเรียกว่าเส้นเลือดสมองแตกหรือเลือดออกในสมอง หลายคนไม่เคยนึกเชื่อว่า เพียงแค่กินเชอรี่เป็นของหวานทุกวัน จะทำให้ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอย่างมาก แต่ในทางการแพทย์ผมเห็นมาแล้วหลายครั้ง ผู้ป่วยบางรายไม่มีอาการเตือนเลย อยู่ดีๆ ก็เวียนหัว ปวดหัวรุนแรงหรือพูดไม่ชัด ซึ่งล้วนแต่เป็นสัญญาณของเลือดออกในสมอง น่ากลัวตรงที่ผลเสียเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นทันที แต่สะสมอย่างเงียบๆวันแล้ววันเล่า คนที่กินเชอรี่ทุกคืนอาจคิดว่ากำลังดูแลสุขภาพ แต่ความจริงกลับกำลังผลักร่างกายเข้าสู่ความเสี่ยงแบบไม่รู้ตัว และเมื่อวันหนึ่งหลอดเลือดแตกขึ้นมา ผลลัพธ์คือการสูญเสียความสามารถในการพูด การเดิน หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตประจำวัน สิ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือ หากพี่ๆชอบเชอรี่จริง ๆ สามารถกินได้บ้าง แต่ควรเป็นปริมาณเล็กน้อยเท่านั้น หลีกเลี่ยงการกินน้ำเชอรี่เข้มข้น หรือเชอรี่จำนวนมากทุกวัน และถ้าพี่ๆกำลังทานยาละลายลิ่มเลือดหรือยาเกี่ยวกับการแข็งโตของเลือด ต้องปรึกษาแพทย์เสมอ เพราะร่างกายในวัยนี้ไม่สามารถรับความเสี่ยงจากการทำให้เลือดบางเกินไปได้แล้ว การกินอย่างรู้เท่าทันจะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากเชอรี่ โดยไม่เสี่ยงกับอันตรายที่ซ่อนอยู่
สตรอเบอรี่เป็นผลไม้ที่ดูสดใส สีแดงสวย รูปหัวใจ และถูกโฆษณาว่าเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ เห็นได้บ่อยในเมนูสมูทตี้ เมนูของหวาน หรือแม้กระทั่งอยู่บนถาดอาหารในโรงพยาบาล หลายคนสูงวัยเลือกกินสตรอเบอรี่แทนขนมหวาน เพราะคิดว่าปลอดภัยกว่า แต่สิ่งที่เราไม่ค่อยรู้คือ สตรอเบอรี่ติดอันดับต้นๆของผลไม้ที่มียาฆ่าแมลงตกค้างสูงที่สุด แม้จะล้างแล้วก็ตาม และสำหรับร่างกายวัยเกิน 60 ปี การสะสมของสารพิษเหล่านี้ในระยะยาว อาจเป็นอันตรายต่อสมองและหลอดเลือดได้อย่างคาดไม่ถึง
สารเคมีจากยาฆ่าแมลงจำนวนหนึ่ง เป็นพิษต่อระบบประสาท เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะสะสมอยู่ในเนื้อเยื่อ รวมถึงในสมองทำให้เซลล์ประสาทอ่อนแอ และเส้นเลือดฝอยในสมองเสื่อมลงทีละน้อย ยิ่งในวัยสูงอายุที่ร่างกายขับสารพิษได้ช้าลง ความเสียหายจะสะสมเรื่อยๆ จนกลายเป็นภาวะอักเสบเรื้อรัง และเพิ่มโอกาสเกิดเส้นเลือดสมองตีบ หรือความจำเสื่อมได้ นอกจากนี้สตรอเบอรี่ยังมีสารพิวรีนที่สามารถทำให้ระดับกรดยูริกในร่างกายสูงขึ้นสำหรับคนที่มีปัญหาไตหรือเกาต์อยู่แล้ว นี่คือชนวนที่อาจทำให้เส้นเลือดหดตัว และเกิดลิ่มเลือดได้ง่ายขึ้น หลายคนคงไม่เคยนึกเลยว่า การกินผลไม้ที่หน้าตาน่ารัก และดูเป็นสัญลักษณ์ของสุขภาพ อาจกลายเป็นการเพิ่มสารพิษเข้าสู่ร่างกายทีละเล็กทีละน้อยทุกวัน จนวันหนึ่ง สมองหรือหลอดเลือดไม่สามารถทนต่อแรงกดดันนี้ได้อีกต่อไป และสิ่งที่ตามมาก็คือ โรคหลอดเลือดสมองที่พรากเอาความทรงจำและความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวันไป ถ้าอยากทานสตรอเบอรี่จริง ๆ ผมแนะนำว่าควรเลือกแบบออร์แกนิกทุกครั้ง ล้างให้สะอาด กินในปริมาณเล็กน้อย และไม่ควรกินทุกวัน โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเกาต์หรือโรคไต ควรปรึกษาแพทย์ก่อน นอกจากนี้สมูทตี้แช่แข็งที่ใช้สตรอเบอรี่นำเข้า มักมาจากแหล่งที่มีกฎเกณฑ์การใช้สารเคมีที่เข้มงวดน้อยกว่า ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะสิ่งที่ดูหวานสดใส อาจกลายเป็นภัยเงียบ ที่ทำให้เส้นเลือดในสมองเปราะบาง และแตกได้โดยไม่ทันตั้งตัว
มะม่วงเป็นผลไม้ที่หลายคนมองว่าเป็นรางวัลของชีวิต รสชาติหวานหอม เนื้อนุ่มละมุน ใครๆก็คิดว่าเป็นขนมจากธรรมชาติ บางบ้านกินมะม่วงสุกกับข้าวเหนียว บางคนชอบหั่นเป็นชิ้นใส่สลัด หรือซื้อแบบอบแห้งมาเป็นของว่างติดบ้าน แต่สำหรับผู้สูงวัย โดยเฉพาะคนที่ทานยาลดความดัน ยาลดไขมัน หรือยารักษาหัวใจ มะม่วงอาจไม่ใช่เพื่อนที่ปลอดภัยอย่างที่เราคิด ตรงกันข้าม มันอาจกลายเป็นตัวซ่อนความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองโดยไม่ทันตั้งตัว มะม่วงจัดเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงมาก แค่หนึ่งถ้วยก็มีน้ำตาลเกือบเท่าขนมโดนัทหนึ่งชิ้น น้ำตาลเหล่านี้ถูกดูดซึมอย่างรวดเร็วทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงทันที จากนั้นอินซูลินก็หลั่งออกมาอย่างรวดเร็วเพื่อจัดการ ผลคือเกิดการขึ้นลงของน้ำตาลในแบบที่ร่างกายสูงวัยไม่สามารถควบคุมได้ และการพุ่งขึ้นลงแบบนี้ก่อให้เกิดการอักเสบในผนังหลอดเลือด จนกลายเป็นจุดที่ลิ่มเลือดก่อตัวได้ง่าย ยิ่งถ้าเส้นเลือดในสมองตีบหรือแข็งอยู่แล้ว ความเสี่ยงก็สูงขึ้นหลายเท่า แปลว่าการกินมะม่วงอย่างเพลิดเพลิน แม้จะเป็นเพียงไม่กี่ชิ้น ก็อาจสร้างแรงกดดันอย่างหนักต่อสมองและหัวใจ โดยที่เราไม่รู้ตัว โดยเฉพาะตอนกลางคืนที่การไหลเวียนของเลือดช้าลง หากมีน้ำตาลและการอักเสบเพิ่มเข้ามา นั่นคือเวลาที่สมองเปราะบางที่สุด และอาจเป็นช่วงที่เกิดโรคหลอดเลือดสมองโดยไม่ทันตั้งตัว นอกจากนี้มะม่วงยังมีสารธรรมชาติที่รบกวนการทำงานของตับในการย่อยยา ตับของผู้สูงวัยทำงานช้าลงอยู่แล้ว เมื่อมีมะม่วงเข้ามาแทรก ยาที่ใช้รักษาความดันหรือหัวใจจะถูกสะสมในร่างกายมากขึ้น จนเกิดผลข้างเคียงเช่น ความดันตกกระทันหัน หัวใจเต้นผิดปกติ หรือยาลดไขมันสะสมจนทำให้เส้นเลือดอักเสบได้ กรณีผู้ป่วยที่ผมเคยเจอ แค่กินมะม่วงอบแห้งทุกบ่ายไม่กี่สัปดาห์ ก็ล้มป่วยด้วยเส้นเลือดสมองตีบ เพราะยาในเลือดเกินระดับปลอดภัย ดังนั้นถ้าพี่ๆยังอยากทานมะม่วง ควรทานปริมาณเล็กน้อยเท่านั้น กินเฉพาะตอนกลางวัน กินคู่กับโปรตีนหรือไขมันดีเช่น ถั่วหรือโยเกิร์ต เพื่อชะลอการดูดซึมน้ำตาล และที่สำคัญอย่ากินก่อนนอนโดยเด็ดขาด ถ้าพี่ๆใช้ยารักษาความดันหรือหัวใจ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทุกครั้ง เพราะสิ่งที่เคยเป็นของหวานโปรดในวัยหนุ่มสาว อาจกลายเป็นตัวการที่ทำให้สมองและหัวใจล้มเหลวในวัยนี้
หลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวของผลไม้ทั้ง 9 ชนิด หลายท่านอาจรู้สึกแปลกใจหรือสับสน เพราะผลไม้ที่เราคิดว่าดีมาตลอด กลับมีอีกด้านที่ซ่อนความเสี่ยงอยู่ แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่การเลือกกินผลไม้ทั้งหมด สิ่งสำคัญคือการรู้จักเลือกให้เหมาะกับวัย และสภาพร่างกายของเรา เมื่ออายุเกิน 60 ปี ร่างกายไม่ได้เหมือนเดิม ไตทำงานช้าลง ตับเผาผลาญยาไม่เหมือนเดิม หลอดเลือดก็เปราะบางขึ้น ทุกคำที่เรากินจึงส่งผลมากกว่าวัยหนุ่มสาว สิ่งที่ผมอยากฝากไว้คือ ผลไม้ไม่ได้เป็นศัตรู แต่ต้องกินด้วยความเข้าใจ เลือกผลไม้ที่เหมาะสม เช่น เบอร์รี่ แอปเปิลเขียว อะโวคาโด หรือมะนาว ซึ่งมีน้ำตาลต่ำและช่วยปกป้องสมองได้จริง กินในเวลาที่เหมาะสม คือตอนกลางวัน อย่ากินตอนท้องว่าง และไม่ควรกินก่อนนอน ที่สำคัญต้องกินคู่กับโปรตีนหรือไขมันดี เพื่อชะลอการดูดซึม และรักษาสมดุลของร่างกาย สิ่งเล็กๆที่เราทำทุกวัน เช่น เลือกผลไม้ที่ถูกเวลาและกินในปริมาณที่เหมาะสม อาจเป็นเกราะป้องกันไม่ให้เกิดโรคหลอดเลือดสมอง หรือหัวใจล้มเหลวได้เลย พี่ๆไม่จำเป็นต้องกลัวผลไม้ แต่ต้องรู้เท่าทันว่าร่างกายวัยนี้ต้องการการดูแลแบบพิเศษ ไม่ใช่ทุกอย่างที่เคยดีเมื่อ 20 ปีก่อน จะยังดีต่อเราในวันนี้ เพราะในวัยนี้ทุกคำที่เรากินไม่ใช่แค่เพื่ออยู่รอด แต่เพื่อรักษาความจำ ความสมดุล และความเป็นตัวของตัวเองต่อไป ถ้าเราเลือกอย่างถูกต้อง ผลไม้ก็ยังคงเป็นเพื่อนแท้ที่ช่วยยืดอายุและคุณภาพชีวิตได้ แต่ถ้าเราเลือกผิด มันก็อาจกลายเป็นกับดักเงียบ ที่พรากสุขภาพและความสุขของเราไปโดยไม่ทันตั้งตัว ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การกินด้วยปัญญา ฟังสัญญาณร่างกาย และไม่ละเลยคำแนะนำจากแพทย์ เพราะแม้เพียงผลไม้ชิ้นเล็กๆ ก็สามารถกำหนดอนาคตของสุขภาพเราได้ พี่ๆพร้อมหรือยัง ที่จะเลือกสิ่งที่ปลอดภัยและเหมาะกับวัย เพื่อรักษาสมองและหัวใจให้อยู่กับเรานานที่สุด
พี่ๆที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ คงเห็นแล้วว่า ความรู้เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับการกินผลไม้ สามารถเปลี่ยนชีวิต และป้องกันโรคร้ายได้จริงๆ สิ่งที่อยากฝากไว้คือ ความรู้แบบนี้ไม่ใช่แค่สำหรับตัวเราเอง แต่ยังเป็นของขวัญให้ลูกหลานและคนรอบตัวด้วย เพราะถ้าเราดูแลสุขภาพตัวเองได้ดี เราก็ยังคงอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ครอบครัวต่อไป ถ้าพี่ๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดถูกใจและแชร์ต่อให้เพื่อนๆ หรือคนที่เรารักได้ฟังด้วย เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่า ผลไม้บางอย่างควรกินอย่างไรในวัยนี้ และถ้าพี่ๆอยากฟังเคล็ดลับดีๆ แบบนี้ต่อไป อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดทุกครั้งที่เรามีสาระสุขภาพใหม่ๆ มาฝาก ผมอยากชวนพี่ๆ ลองเล่าในคอมเมนต์หน่อยครับว่า หลังจากฟังเรื่องนี้แล้ว พี่ๆ ตั้งใจจะปรับเปลี่ยนนิสัยการกินผลไม้อย่างไรบ้าง อาจจะเป็นการลดปริมาณกล้วย ไม่กินสับปะรดก่อนนอน หรือเลือกซื้อสตรอเบอรี่ออร์แกนิก ทุกความคิดเห็นของพี่ๆ คือแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ ได้เรียนรู้และทำตามไปพร้อมๆกัน เพราะการดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียว แต่คือการเดินไปด้วยกันทั้งครอบครัวและทั้งสังคม ฝากไว้ให้คิดครับว่า ผลไม้ชิ้นเล็กๆ ที่เราหยิบเข้าปากวันนี้ อาจเป็นตัวกำหนดสุขภาพและความสุขของเราในวันข้างหน้า แล้วพี่ๆล่ะ เลือกที่จะปกป้องสมองและหัวใจของตนเองแล้วหรือยัง สุขภาพสมองและหัวใจ อยู่ที่การเลือกทุกคำที่กิน เลือกให้ถูกวันนี้ เพื่อชีวิตที่มั่นคงในวันพรุ่งนี้